สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Droid Gunner กันนะคะเพื่อนๆ เกม Roguelike นะคะ เกมนี้มีให้บริการในมือถือแล้วนะคะเพื่อนๆทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย เราจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศของเกมนี้เบื้องต้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
超元域网络矩阵构成的虚拟世界，
อู้ ภาพเกมนี้น่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆ
居民们在这里享。
เดี๋ยวเราจะขอเข้าไปดูก่อนเพราะเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยมีภาษาไทยด้วยนะเริ่มมากันก่อนเลย ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะ เดี๋ยวเข้าหน้าตั้งค่าได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีว่าการปรับเปลี่ยนเกมนี้เป็นภาษาไทยเนี่ยทำยังไงนะ เอาล่ะ เริ่มจากการยิงศัตรูกันก่อนเลย อุ๊ย ตัวละครน้องน่ารักมากเลยเพื่อนๆ นี่กด dash แล้วก็กด skill เข้าไปโจมตีศัตรู และมีอะไรอีกเนี่ย Global Skill โอ้โห เจ้าตัวใหญ่นั่น ล้มลงไปแล้ว อุ๊ย นี่บอสเหรอ อู้ ต้องหลบลูกปืนด้วยนะคะ เกมเนี่ยจะเป็นแนวแอคชั่นเพื่อนๆ แอคชั่น roguelike คือถ้าสไตล์เกม roguelike เนี่ยเรายิ่งเล่นนะ ก็ตัวละครของเราก็จะยิ่งเก่งขึ้นนะคะ อุ้ย ภาพน่ารักสุดๆ ถ้าใครกำลังหาเกมแนวภาพน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นะ เดี๋ยวลองเล่นไปด้วยกันตั้งชื่อตัวละครเรียบร้อยแล้วก็ไปต่อกันเลย ในเรื่องของตัวเกมเนี่ยสามารถ skip ได้นะคะเพื่อนๆ การลุยด่านอย่างนั้นเหรอ อ๋อ จะมีเนื้อเรื่องเป็นบทๆไปนะคะ นี่เข้ามาแล้วก็จะได้รับรางวัลในการลุยด่านครั้งแรก แล้วก็ได้รับรางวัลจากด่านด้วยนะ เผื่อว่าใครที่อยากจะมาฟาร์มของหาของอะไรเพิ่มเติม หรือเข้ามาเก็บเลเวลนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้คือตัว spinner เหรอ อ๋อมันจะมีเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ของศัตรูเนี่ยบอกอยู่ว่าศัตรูเนี่ยเป็นตัวละครแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่เจ้าตัวนั้นเป็น Giant Weapon ใช่ป่ะ โอ้ เคลียร์ด่านเรียบร้อยแล้ว อีด่านต้นๆไม่ยากนะ สบายสบาย ไปที่หน้าแรกกันนะคะเพื่อนๆ มีการจัด formation ด้วย ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาตัวละครเข้ามาลงทีมได้แล้วก็ติดตั้งอาวุธได้นะคะ นี่คืออาวุธที่เราได้มาใหม่ โอ้ เป็นไรเฟิลอะ ดูโหดมากเลย ปะ ไปลองใช้อาวุธใหม่กันในด่านที่สองนะคะ โอ้ เป็นไรเฟิลที่ยิงแรงมาก เจ้าตัวนี้ปล่อยหมัดไปลองอาตาอาตาไปได้ด้วยล่ะ เดี๋ยวไม่ลอง <laughs> ไม่มีเสียงพากย์ <laughs> แต่หมัดเขาดูเท่อะแล้วดู action ดิ เอ้ย ภาพตัวละครน่ารักสุดๆ เสียดายไม่มีเสียงพากย์นะมันไม่มัน <laughs> ถ้ามีเสียงพากย์มันจะมันขึ้นอีกนิดนึง แล้วเกมนี้ก็ยังมีระบบกาชาด้วยนะคะเพื่อนๆ ในการหาตัวละครใหม่ๆเข้าทีมนั่นเอง มีตั๋วหนึ่งใบนะ ปึ๊บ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 โอ้ กดตู้น้ำ ปรุง กระป๋องใหม่ อุ๊ย ต้องมาเปิดกระป๋องเองเหรอ แกร็บ โอ้โห ชอบเสียงเปิดกระป๋องจริงๆเลย ขอสักยี่สิบกระป๋อง <laughs> แกร็บซา ตัวละครใหม่ที่ได้รับมาคือตัวนี้นะคะ Skull of Shadows ไป เอาน้องลงทีมกันเลยนะคะ แล้วก็ไปลุยกันต่อ ที่ด่านหนึ่งขีดสามด่านนี้จะโหดสักแค่ไหนนะ ออกมาแล้ว โอ้ มีระบบการเล่นแบบ auto เพื่อนๆ นี่ แต่ auto เนี่ยก็จะหลบลูกกระสุนให้เราได้ไม่เท่าไหร่นะคะ อันนี้คือตัวใหม่ใช่ป่ะ อ๋อไม่ใช่ นี่ต่างหากล่ะที่เป็นตัวใหม่ สลับมาแล้วโอ้ตัวนี้ยิงยิงช้า ยิงแบบปุ๊ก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  อ่ะแต่น่ารักทุกตัว <laughs> ปุ๊กปิ๊กมาก ยิงเลย ยิงเจ้าหัวเขียวนั่นเลย โอ้ ถ้าเราใช้ตัวเก่าน่าจะเก็บบอสได้เร็วกว่านี้ เพราะว่าปืนเป็นปืนใหม่แล้วนะคะ นี่ auto rifle ของเรา เรียบร้อย เก็บของรางวัลได้ ถ้าเราสะสมดาวนะคะเพื่อนๆ จะได้รับของรางวัลเป็นโบนัสเพิ่มเติมของด่านนี้อีก ไป เราไปดูการตั้งค่ากันดีกว่า การตั้งค่าของเกมนี้จะอยู่ที่ไหน อันนี้เป็นรายละเอียดตัวละครแล้วเนาะ ตั้งค่าจ้าตั้งค่า อันนี้เป็น Daily Mission เพื่อนๆ มี Daily Mission นะคะ แล้วก็มี Weekly อีกนะ นะ รายสัปดาห์รายวัน แล้วก็มีภารกิจหลัก เอ้ย อันนี้เหรอ อุ้ย ถ้าเราทำ quest นั้นเสร็จอะ เนี่ย จะได้ตั๋วสุ่มด้วย นี่ แล้วก็มี achievement ด้วยนะคะ ตอนนี้เรายังหาตั้งค่าไม่เจอนะ อ่า เจอแล้ว นี่ มันจะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นแบบลูกศรตรงนี้ อ่า setting ปรับภาพได้เป็น high def นะคะเพื่อนๆ เอฟ พี เอส เอาเป็น High เลย Effect High นี่ไง ตั้งค่าภาษา มีภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอินโดนีเซีย แล้วก็มีภาษาไทยด้วย นะ ตั้งค่าเสียงได้นะคะ มีเสียงประกอบเสียง อันล่างสุดนี่อะไร เสียงพากย์อะไรอย่างงี้ปะ เออ ดนตรี แต่ว่าเสียงพากย์ไม่มีอ่ะ เสียใจมาก มาแล้วนะ รูปแบบของภาษาไทย ฟอนต์สวย น่ารัก แต่เขาบอกว่า ภาษาในการแปลบางอย่างเนี่ย เขาก็ยังเป็นแบบโปรแกรมอัตโนมัติในการแปลนะคะ ในบางส่วนเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่แปลกๆกันไปบ้างนะ ไป ลุยด่านกันต่อ เก็บ เก็บของไปเรื่อยๆ เราอยากจะหาตั๋วสุ่ม เผื่อว่าเขามี quest ที่ได้ตั๋วสุ่มเนี่ยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะได้ไปสุ่มกาชากันนะคะ จัดการเจ้าตัวนี้เลย โอ้โห ตัวนี้เลือดเยอะแล้วอ่ะ สงสัยเราจะต้องไปอัปเกรดตัวละครของเราเพิ่มเติมแล้วนะคะ สู้กับป้อมปราการเหล็ก กำจัดมลพิษเรียบร้อย เออ เรื่องราวเบื้องต้นของเกมนี้มันเป็นประมาณว่าโลกถูกลุกรานนะคะ แล้วก็ถูกไวรัสนี่เข้าโจมตีโลก เราก็เลยจะต้องมาเก็บกวาดอะไรอย่างนี้ มาเสริมสร้างตัวละครของเรากันสักนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับการอัพขั้นตัวละครเนาะ แล้วก็มีระบบเกี่ยวกับเรื่องของดาวอีกทีหนึ่ง จะเป็นพวก skill เออ เสริมสร้างนี่น่าจะเป็นอัพ skill โอเค อัพ อัพไปเลย ตัวละครก็บวกสองแล้วเนี่ย skill มันก็จะยิ่งแรงขึ้นนะคะ แอบไปดูก่อนว่าโหมดอื่นนี่มีอะไรอีกบ้าง มีระบบเพื่อนนะคะ มีรางวัล login รายวัน ก็จะมีแจก อันนี้น่าจะเป็นเงินในเกมเนอะ เป็นเหรียญเงิน หนึ่งหมื่น นะคะ แล้ววันที่สองเนี่ยก็มีสเปรย์ สเปรย์นี้ใช้ในการฝึกใช่ป่ะ อ่า แล้วก็วันที่เจ็ดมีตั๋วด้วย มีช่องจดหมายปะ แอบดูสักนิดนึง ยังไม่มี มีกิจกรรมนะคะ นี่เป็นกิจกรรม เจ็ด วันของผู้เล่นใหม่ ก็เข้ามาทำ quest ทุกวันเพื่อที่จะได้รับของรางวัลใหญ่ หลังจากจบนู่นเลยนะ อันนี้คืออะไรอะ <laughs> กล้วยเน่า <laughs> เดี๋ยวแจกกล้วยเน่าเราจะดีใจไหมก่อน <laughs> ไม่ มันเป็นแบบว่า <laughs> มันก็กล้วยจริงๆอะนะ ถ้าจะบอกว่าเขาแปลแปลกๆมันก็ไม่ใช่อ่ะ มันก็แปลตรงตัวอะไรอย่างนี้ เออ <laughs> รับรางวัลจาก quest กัน หาอันที่เป็นตั๋ว อ๋อ ถ้าเราจะเอาตั๋วสิบใบนะคะ เราจะต้องเคลียร์ quest นู่นเลย ด่านที่สิบ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปเอาตั๋วกันก่อน ตอนแรกอะว่าจะ ว่าจะเก็บเวลแบบว่า เก็บเวลโผล่มาให้ได้ตั๋วเลย แต่ว่า <laughs> เห็น monster ฝ่ายศัตรูแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้ยทนไม่ไหว ดูดิ นี่คือศัตรูนะ น้องน่ารักสุดอะ <laughs> เจ้าหมี เจ้าหมียากุซ่า เราต้องมาสุ่มที่ตู้นี้นะคะ เพื่อนๆบอกว่าตู้แรกเนี่ยมันใช้เพชรเติม เออ ต้องมาสุ่มตู้นี้ถึงใช้ตั๋วกาชาได้ เอาล่ะ มาขอให้ได้ตัวเจ๋งๆสักตัวหนึ่ง ดูสิ จะได้ตัวอะไร เดี๋ยวดิ มีแต่กระป๋องสีเหลืองสีทองที่เป็นจุดๆสีทอง เอาล่ะ ลองเปิดฝาดูนะคะ ว่าจะมีตัวเจ๋งๆไหม โอ้ อะไรอะ <laughs> ตู้ปลาโฮโลแกรม ผู้ช่วยซ่อม และนี่คือ <laughs> ตัวอะไรไม่มีความสุข <laughs> นักรบถ้วยรางวัล เอาไปต่อ และอันนี้คือ สีทอง เป็นตัวละครนะคะ <laughs> นักร้องที่แกว่งไปแกว่งมา โอ้ยชอบตัวนี้หุ่นโกรธ <laughs> เอ้ย อย่างก้าวอ่ะ บางตัว <laughs> อันนี้หุ่นโกรธนี่คือ <laughs> ชอบชอบ power สามพันหก แล้วตัวนี้อ่ะ โอ้แต่อันนี้เจ๋งกว่าเยอะนะคะ power ตั้ง เก้าพัน แน่ คือตอนนี้เราเริ่มรับไม่ได้แล้วกับภาษาไทยที่เขาแปลมา <laughs> เดี๋ยวจะเปลี่ยนกลับไปเป็นภาษาอังกฤษ เชื่อน้องอ่ะ อันนี้คือน้องชามูใช่ไหม ใช่หรือเปล่า อันไหนคือส่วนของชื่อไม่รู้ หรือว่าเขาแปลชื่อกลายเป็นนักร้องที่แกว่งไปแกว่งมาก็ไม่รู้ โอเค น่ารักดี <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบเกมแนวกาชา จัดทีมลุยด่านแบบ roguelite นะคะ ก็ดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะ รายละเอียดของการดาวน์โหลดเนี่ยเราลงไว้ใต้คลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วอย่าลืมกด subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย